ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ผู้สมัครของแต่ละพรรคการเมืองเขาก็จะรณรงค์ติดป้ายหาเสียงเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบว่าตัวเองเนี่ยเบอร์อะไรพรรคเนี่ยเบอร์อะไร ก็จะมีผู้สมัครหรือทีมงานของผู้สมัครพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเนี่ยที่แม่งทำความระยำตำบอนในการที่ไปแย่งที่ติดป้ายของคนอื่นเขาที่เขามาติดก่อน มันก็เข้าไปทำลายเพื่อต้องการจะเอาป้ายของตัวเองเนี่ยมาติดในสิ่งในจุดที่คนอื่นเขาติดไว้ก่อนหน้า ซึ่งมันเป็นการกระทำที่แบบเลวทรามมากนะทุกคน ถ้าใครที่ได้ดูได้ติดตามจากคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดที่คุณไอซ์พงศธรรัตนเรืองวัฒนาผู้สมัครสสเขตสิบสี่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาได้เอามาโพสต์ไว้ ซึ่งเขาได้ไปแจ้งความไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขตลาดพร้าวด้วยนะทุกคน เนี่ยคือสิ่งที่มันเป็นความเลวของพรรคการเมืองบางพรรค เพื่อนๆลองไปดูบรรยากาศที่ทางว่าที่ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาได้เอาคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดเนี่ยมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนและผู้สนับสนุนของเขาเนี่ยได้รับทราบถึงพฤติกรรมของพรรคการเมืองบางพรรคแล้วก็ทีมงานของพรรคการเมืองบางพรรคที่ไปทำลายป้ายหาเสียงของเขาแล้วก็เอาป้ายของตัวเองมาติดแทน พฤติกรรมแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมที่เลวมากทุกคน เราไม่ควรยอมรับในพฤติกรรมแบบนี้ คุณจะติดป้ายคุณก็ไปหาจุดที่มันติดตรงอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปทำลายป้ายของพรรคการเมืองคู่แข่งแบบนี้ เสาไฟฟ้าอื่นๆก็สามารถติดได้ทุกคน ไม่จำเป็นต้องติดที่เดียวกัน ไม่จำเป็นต้องทำลายป้ายหาเสียงของคนอื่น และหลายๆเขตพื้นที่ของพรรคเพื่อไทย หลายๆเขตพื้นที่ของผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ถูกเขียนเบอร์ผู้สมัครทับไป โดยที่มีประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้สนับสนุนของพรรคประชาชนเนี่ยไปเขียนเบอร์ สี่สิบหก ทับกับป้ายหาเสียงของผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย เนี่ยคือความระยำตำบอนที่ผู้สมัครและผู้สนับสนุนของพรรคเนี่ยเขาทำกับพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นผมอยากบอกพี่น้องประชาชนว่าเราควรต่อต้านการกระทำแบบนี้ เราไม่ควรสนับสนุนให้พรรคการเมืองเนี้ยได้เข้ามาทำหน้าที่ เพราะว่าตราบใดที่คุณยังไม่แฟร์เพลย์กับผู้สมัครท่านอื่น คุณยังมีพฤติกรรมเลวทรามต่ำช้าแบบนี้ เวลาคุณได้อำนาจเข้ามา คุณก็อาจจะกระทำการแบบนี้กับบุคคลอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นผมอยากบอกพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ใครที่เห็นพฤติกรรมแบบนี้ ไม่ว่าผู้สมัครของพรรคการเมืองใดก็ตามที่ทำการทำลายป้ายหาเสียงของบุคคลที่เป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ย เราไม่ควรไปสนับสนุนพฤติกรรมแบบนี้ เราไม่ควรไปเลือกผู้แทนของพรรคพรรคนี้เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้แทนของเรา เพราะฉะนั้นอยากฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ใครที่เห็นพฤติกรรมเลวทรามต่ำช้าของผู้สนับสนุนของพรรคประชาชน สามารถแจ้งให้กับผู้สมัครของเราทราบได้ เขาจะได้ไปดำเนินการแจ้งความเอาผิดกับบุคคลท่านนั้น ซึ่งความผิดเนี่ยมีโทษปรับ หกพัน บาท แล้วก็มีโทษทางอาญาด้วย เพราะฉะนั้นเราช่วยกันรณรงค์การที่มีบุคคลกลุ่มนึงจากพรรคการเมืองนึงมาทำลายป้ายผู้สมัครของเราช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่อง ถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายหลักฐานเพื่อส่งให้กับผู้สมัครของเราไปดำเนินการแจ้งความเอาผิดพวกมันให้หมดไปครับ